วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2021 นะครับ ซึ่งตรงกับอาทิตย์ที่ 3 ในเทศกาลปัสกา เราเองก็ยังสามารถที่กล่าวคำอวยพรกันในเทศกาลปัสกาได้นะครับ เพราะเราเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้ 50 วัน จนถึงวันสมโภชพระจิตเจ้า ในที่นี้ก็หมายถึงเราสมโภชปัสกาตั้งวันที่ 4 เมษายน แล้วเราก็จะไปนับไปอีก 50 วันนะครับ ที่เราเฉลิมฉลอง วันนี้อยู่ในบรรยากาศที่เราได้ฟังมิสซาผ่านทางการออนไลน์ หรือว่าสื่อสารเครื่องมือสื่อสารต่างๆ วัดของเราแลไม่ได้แลดูละในสภาพจริงนั้นอยู่ในสภาพที่ปิด แล้วก็พี่น้องก็ติดตามการถ่ายทอดร่วมพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ ให้เราคิดถึงบรรยากาศแบบเดียวกัน สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เราย้อนไปถึง 2,000 ปีที่แล้วเลย เมื่อครั้งที่บรรดาศิษย์หรือว่าสาวกของพระเยซูคริสต์นั้น ได้ปิดตัวอยู่ในห้องขัง ล็อกประตูทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่นั้นเพราะว่ากลัวชาวยิว กลัวความตายว่างั้นเถอะครับ ในวันนี้เรากลัวโรคระบาด เราอยู่ที่ตรงนี้ แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเราอยู่ในห้องปิด อยู่ในวัดที่ปิด แล้วก็สิ่งที่เหมือนกันที่มากที่สุดก็คือพระเยซูคริสต์ผู้กลับคืนชีพนั้นอยู่ท่ามกลางเรา ขอให้มั่นใจนะครับว่าวันนี้เช้านี้ตัวพ่อเองที่ถวายบูชาขอบพระคุณ แล้วก็ขอให้มั่นใจว่าคุณพ่อเจ้าวัดที่นี่วัดเซนหลุย แล้วก็คุณพ่อปลัดและเจ้าหน้าที่ที่นี่ทุกคนเรายังร่วมเป็นเอกภาพนะครับ เรามีจิตใจน้ำหนึ่งจิตเดียวกัน ดุจเดียวกับบรรดาศิษย์ของพระเยซูคริสต์ในรุ่นแรก ที่เราน้ำหนึ่งจิตเดียวกันในการถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้สรรเสริญพระเจ้า เพราะเรามั่นใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้สอนเราในการกลับคืนชีพของพระองค์นั้นพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเราพระองค์อยู่กับพระศาสนาจักรจนวันนี้ และสถานการณ์เช่นเดียวกันแบบนี้ ฉะนั้นศิษย์ของพระคริสต์จะไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นเมื่อเรารับรู้ว่าพระเจ้ายืนเคียงข้างเรา ในวันนี้เราต้องไตร่ตรอง พ่ออยากจะตั้งหัวข้อที่เราต้องไตร่ตรองพระวจนะของพระเจ้าพร้อมกันว่า เราในชีวิตจริงนั้นเราได้พบเราได้รู้จักพระเยซูคริสต์อย่างไร เรามีหนทางใดที่จะได้เสวนา ได้สัมผัส ได้รู้จักกับพระองค์ได้ด้วยวิธีใด นี่เป็นวันนี้แหละพระวจนะของพระเจ้าได้ เผยให้เราทราบถึงณวันนี้ ในภาษาจากนั้นก็มีสิ่งที่น่าเสียดายหลายต่อหลายประการที่เดียวนะครับก็เคย เล่าให้พี่น้องฟังเหมือนกันแต่วันนี้จะยกอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับวันที่แล้วได้อธิบายถึงเรื่องของนายแพทย์คนหนึ่งที่เขากำลังจากไปแต่เขาทิ้งศาสนามานานด้วยเหตุผลง่ายๆเลยสมัยเป็นนักเรียนแพทย์นั้น เขาไม่สามารถอธิบายคำว่าพระเยซูคริสต์กลับคืนชีพและเทศกาลอีสเตอร์หรือปัสกา ให้เพื่อนนักศึกษาแพทย์ฟัง เขาเลยปิดตัวเองไม่อยากจะเผยตัวเอง ว่าเป็นคริสตชนอีกต่อไป จนกระทั่งวันสุดท้ายก็โชคดีไปพระเมตตาพระเจ้าได้แสดงถึงเขาให้เขาได้กลับมา เป็นลูกของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะสิ้นใจไปแต่เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา พ่อเองก็รู้สึกว่า น่าเสียดายพูดง่ายๆว่าน่าเสียดายเพราะว่ามี ดาราคนหนึ่งเป็นเรียกว่า ผู้ที่ รู้จักในสังคมเป็นลูกครึ่งนะครับฟิลิปปิโนกับไทยเนี่ยอยู่ในเมืองไทยก็แน่นอนเธอเป็นคาทอลิก แล้วก็ไปสัมภาษณ์ในรายการกับคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศนะครับเราก็พิธีกรชื่อดังเนี่ย คุณวิทยวัฒน์ก็น่ารักพยายามที่จะฟังไถ่ถามเพื่อความมั่นใจ ในรายการ ตีสิบนั่นแหละ ก็เลยถามแล้วก็ ดาราสาวคนนี้ก็พูดให้ฟังว่า เธอเป็นชาวคริสต์ เป็นชาวคาทอลิก แต่ว่า ไม่ ศาสนาคริสต์นั้นไม่ได้ตอบโจทย์ คำถามให้เธอ เธอจึงไม่เห็นคุณค่า ถึงไม่อยากจะพูดเลยว่าเธอได้รับคำตอบที่จุใจ ในเรื่องศาสนาคริสต์จึงหันเหเปลี่ยนตัวเองไป เชื่อเรื่องอื่นเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับฉะนั้นพ่อก็อยากจะพบคนนี้ด้วยความจริงอยากจะมีเวลาสนทนากับเขาด้วยความเคารพด้วยความที่จะไถ่ถาม วันนี้เองจึงทำให้คิดถึงเรื่องราวของเซนต์ปีเตอร์หรือคัสสาวกเปโตรในกิจการคัสสาวกนั้น ได้ประกาศเพราะว่าเราต้องรู้นะครับปีเตอร์นั้นเดิมทีเป็นชาวประมง ไม่ได้มีวาทศิลป์ในการพูดใดๆเลยเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับการศึกษาสูงอะไร แต่ว่าอยู่กับพระเยซูคริสต์เป็นศิษย์พระเยซูคริสต์ ได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายได้เคยทำบาปมากมายเหมือนกัน ได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์อันนี้คือปีเตอร์ สันตะปาปาองค์แรกเนี่ยแหละ แต่ขณะเดียวกันด้วยประสบการณ์ชีวิตเนี่ยด้วยพระคุณของพระจิตเจ้าด้วยการสัมผัสและได้เชื่อในพระเยซูผู้กลับคืนชีพ ในบรรดาอัครสาวกนี่แหละเป็นผู้ที่สงสัยมากที่สุด คนที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยกลับเป็นผู้ที่สงสัยมากที่สุด ทั้งที่อยู่กับพระเยซูคริสต์นานมาก แม้ว่าพระเยซูกลับคืนชีพแล้วก็ยังสงสัยอีก คิดว่าเป็นผีปรากฏกายขึ้นมา แต่พระเยซูคริสต์ก็ สงสารน่ะเลยอยากให้รู้ว่าเรื่องราวเป็นอย่างไร แต่วันนี้เวลาที่ปีเตอร์ได้เทศสอนเนี่ย ต้องรับว่าเป็น พระคุณของพระจิตเจ้าให้กับปีเตอร์และบุญเปโตรจริงๆนะครับเพราะว่าท่านได้กล่าวปาฐกถากับพี่น้องชาวยิว และปาฐกถานั้นก็ไม่ได้ไปตำหนิไม่ได้ไปด่าว่า ไม่ได้ไปโทษใคร ว่าการที่จับพระเยซูคริสต์ ชาวนาซาเรตนั้นไปตรึงตายบนไม้กางเขนนั้นเป็นความผิดของพวกคุณไม่ได้กล่าวหาพวกเขาเลย แต่นักบุญเปโตรหรือว่าปีเตอร์นั้น ได้พยายามอธิบายให้ฟังว่าที่ท่านทำไปพวกนี้สิ่งเหล่านี้ที่นำผู้บริสุทธิ์ก็คือพระเยซูคริสต์ไปตรึงตายบนกางเขนฐานะที่เป็นบุตรพระเจ้านั้น ก็เพราะว่าท่านไม่รู้ เพราะความไม่รู้เนี่ยจึงทำให้ท่าน ได้ทำผิดพลาดหลายประการนำพระเจ้าผู้ทรงชีวิตนั้นมาช่วยท่านเนี่ยเพราะท่านไม่เข้าใจพระคัมภีร์ เพราะท่านไม่ได้ ตีความให้แตกเรื่องราวในพระคัมภีร์จึงไม่รู้จักพระเยซูชาวนาซาเรต จึงคิดว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่มาอ้างอิงตัวเองว่าเป็นบุตรพระเจ้าจึงได้จับไปตรึงกางเขน จะเห็นว่า ปีเตอร์หรือบุญเปโตรนั้นไม่ได้กล่าวหาไม่ได้ตำหนิไม่ได้โทษแต่ได้พูดว่าเพราะท่านไม่รู้ การที่ท่านไม่รู้แต่ณเวลานี้ท่านรู้แล้ว ท่านก็มีโอกาสก็คือกลับใจเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตใหม่ แม้อันนี้ลึกซึ้งนะครับนี่แหละเป็นลักษณะของผู้นำลักษณะการเสวนาลักษณะที่หาความจริงลักษณะที่การให้อภัยผู้อื่น เมื่อผู้อื่นนั้นมีความผิดพลาด เราก็ได้ให้โอกาสเขาจึงบอกให้ฟังว่า ท่านณบัดนี้ท่านรู้จักแล้วพระเยซูคริสต์กลับคืนชีพจริงๆขอให้เปลี่ยนท่าทีชีวิตใหม่ การที่ไม่รู้นั้นก็ผ่านไป เรามาคิดถึงตัวเราเองนะครับในวันนี้เราเองก็ไม่รู้เรื่องราวเยอะแยะอ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าใจ อ่านเรื่องราวประวัติศาสตร์พระศาสนาจักรก็ไม่เข้าใจ เราเองความรู้น้อยก็ไม่เข้าใจเราจึงต้องวอนขอพระเยซูคริสต์ผู้กลับคืนชีพทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ต่างๆณวันนี้ได้อย่างดีนี่แหละครับคือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเราและเรารู้จักพระเจ้า จากวิธีใดล่ะ ก็มีวิธีเดียวเท่านั้นเนี่ย ก็คือการเผยพระวาจาพระเจ้าในหนังสือพระคัมภีร์หนังสือพระคัมภีร์ของคาทอลิกเนี่ยเห็นเล่มใหญ่ๆมีทั้งหมด74เล่มอยู่ข้างใน เราเองต้องศึกษาว่าทุกเล่มนั้นมีจุดศูนย์กลางไปอยู่ที่พระเยซูคริสต์บุตรพระเจ้า ที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์มาเป็นทนายแก้ต่างเราคนบาปทั้งหลายทั้งปวง และด้วยเหตุนี้เราจำเป็นจะต้องขอพระพรพระเจ้าให้เราเข้าใจไม่เข้าใจวันนี้ก็เข้าใจพรุ่งนี้ก็ยังได้ เราไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ละวันเพราะอย่าลืมนะพระวาจาทรงชีวิต ฉะนั้นถ้าเรามีเจตนารมณ์ที่ดี เราขอให้ได้หยิบพระคัมภีร์โดยเฉพาะในช่วงที่เกิดโรคระบาดที่เราต้องขังตัวเองเนี่ย เราจะได้สัมผัสพระเจ้า ดุจเดียวกับที่สัมผัสพระเจ้าอย่างที่บรรดาอัครสาวกเขาไม่เชื่อ แต่เขาก็ได้สัมผัสเองเห็นพระเยซูคริสต์นั้นขออาหารข้าวปลาอาหาร กินต่อหน้าต่อตาเขา ในวันนี้พระวจนะของพระเจ้าจึง นำทางเราเปิดตาเรา บรรดาศิษย์สองคนเอ็มมาอุสนั้นเขาไม่เชื่อเขาผิดหวังเขาเดินคอตกเขาเศร้า แล้วเขาก็กลับหมู่บ้านของตัวเองแต่เขาก็จำพระองค์ได้ เราก็อยากจะจำพระองค์ได้เมื่อจำพระองค์ได้เพียงนิดเดียวเนี่ยก็พอแล้ว แต่เพียงขอให้จำพระองค์ได้แล้วเราตั้งแต่นั้นน่ะเราจึงจะต้องวิ่งกลับไป และค่อยๆซึมไปฉะนั้นการเข้าใจพระวจนะพระเจ้าจากพระคัมภีร์นั้น อย่าคิดว่าบรรดาผู้ที่ศึกษาหาความรู้นักพระคัมภีร์ทั้งหลายทั้งปวงจะเข้าใจไม่เข้าใจหรอก ประสบการณ์และเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่จะเผยแสดงให้พวกเรารู้ บางทีพ่อมีโอกาสไปนั่งกับบุคคลหลายบุคคลเนี่ย เราเรียนพระคัมภีร์มาเราก็ไม่เข้าใจแต่ บางวันต้องนั่งอ้าปากค้าง เพราะพระเจ้านั้นจะใช้บุคคลบางคนเนี่ยตาสีตาสาหรือคนที่เราคาดไม่ถึงเนี่ย หรือเป็นสัตบุรุษธรรมดาธรรมดานี่แหละ หรือเป็นชาวบ้านธรรมดาในการเสวนาในการสนทนา เราสามารถสัมผัสความรักพระเจ้าได้ยิ่งใหญ่ ชาวไร่ชาวสวนชาวนาที่เขามีความเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าใช้ได้ทุกคนนะครับให้ เผยแสดงพระองค์เองให้สัมผัสได้ เช่นนี้แหละครับเราจึงเห็นว่าวันนี้เนี่ย เราแม้อ่านพระคัมภีร์ไม่เข้าใจเราก็ดำเนินชีวิตต่อไป กระนั้น แม้คนมีความรู้มากมายเนี่ยก็ไม่สามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ ทั้งที่อยู่ใกล้พระเจ้าเพราะอะไรเพราะว่าบาปเนี่ยแหละมันทำให้ปิดหูปิดตาเรา ทำให้เราไม่เข้าใจวันนี้จดหมายนบุญ จอห์นอัครสาวกเนี่ยจึงเตือนใจเราว่าก็เพราะบาปเนี่ยมันเข้ามา และพระเจ้าจึงมาบังเกิดเป็นพระบุตร ทำให้เปิดตาเราขึ้นมาให้เราสว่าง ไอ้ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยมองแต่ตัวเราเอง เราหมุนเวียนเปลี่ยนไปหมุนไปหมุนมาก็ตัวเราเองเนี่ยแหละมันถึงทำให้เรามองไม่เห็นคนอื่นไม่มองไม่เห็นพระเจ้า ในบุคคลอื่น ฉะนั้นขออนุญาตนะครับอาจจะเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้ว คำขออนุญาตพูดภาษาอังกฤษสักนิดเดียวนะครับคำว่าบาปเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่า SIN sin แปลว่าบาป แล้วก็บุตรพระเจ้า คือพระบุตรเนี่ยภาษาอังกฤษเขียนว่า SON son บุตรพระเจ้า ฉะนั้นจะเห็นว่า sin กับ son เนี่ย มันสามภาษาอังกฤษสามตัวเหมือนกันแต่ตัวต่างก็คือตัวกลาง คำว่า sin เนี่ยมันมีตัว I ขั้น นี่แหละครับคืออุปสรรคชีวิตเรา บางทีในชีวิตเรานี้เราชอบพูดฉันทำนู่นฉันทำนี่ฉันเก่งฉันฉลาดฉันรู้หมดทุกเรื่องฉันคือฮีโร่ คือเออาก็เอาฉันเป็นศูนย์กลางยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง จึงทำให้ชีวิตเราบอด ทำให้ชีวิตเรา เรียกว่ามืดมัวไป นี่แหละจึงกลายเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคเป็นกิเลสเป็นตัณหาเป็นโลภโกรธหลงอะไรตามมา แต่ด้วยเหตุนี้พระบุตรของพระเจ้าเนี่ย บังเกิดมาคำว่า son เนี่ยเหมือนกัน SON O เนี่ยเปรียบเสมือนกับเลขศูนย์ พระองค์ลงมานี่ทำตัวเองว่างเปล่า ทำตัวเองเป็นศูนย์คือลืมตัวตนเองเพื่อผู้อื่น ฉะนั้นชีวิตเราเนี่ยแม้รู้พระคัมภีร์ไม่พอ เราต้องทำตัวเราเองให้ว่างเปล่าดุจบุตรพระเจ้าพระเยซูคริสต์มาบังเกิดเป็นมนุษย์ทำตัวเองให้เป็นตัวโอเป็นตัวเลขศูนย์ก็คือมอบชีวิตสำหรับผู้อื่น เพื่อพระพรของพระเจ้าจะได้เติมชีวิตเราคนบาปให้เต็ม ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ การที่เราเจริญชีวิตแม้เรารู้พระคัมภีร์ถ้าไม่ปฏิบัติตาม มันก็ไร้ค่า มันก็มีแต่ตัวเราเองเท่านั้นไม่ได้มีคนอื่น ในพระอาณาจักรก็มีสิ่งที่น่าเสียดายมากมายที่เกิดความที่ไม่เข้าใจ แล้วก็ทำให้พลาดโอกาส ในปัญหาของวิกฤตโรคระบาดเนี่ยณวันนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยมี141ล้านคนแล้วที่ติดโรค ในประเทศไทยเราอย่างเดียวณวันนี้44ไม่ใช่40ขอโทษครับ 40,000 แล้วก็ตายวันนี้เนี่ย99คนไปแล้วในเมืองไทย แล้วยังติดขึ้นมาอีกถ้าเราไม่ ไม่ร่วมมือ กับฝ่ายภาครัฐก็ดีหรือ ที่จะเอื้ออาทรต่อกันก็ดีเนี่ยวันหนึ่งมันจะไม่พ้นหรอกครับว่าที่จะต้องวันละหมื่นวันละหมื่นที่จะทวีคูณขึ้นไป ฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะออกจากตัวเองทำตัวเองให้ว่างเปล่า เพื่อเห็นแก่ส่วนรวมเห็นแก่คนอื่นเนี่ยเราจึงช่วยให้พ้นภัยได้ ความรับผิดชอบนี่สำคัญนะครับในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์นั้น เราจำเป็นจะต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมอย่างสูงรับผิดชอบต่อเพื่อนพี่น้องเราต้องมีความกล้าที่จะแสดงความเชื่อของตัวเราเองถ้าเราได้รู้จักพระเยซูคริสต์แล้วก็ไม่พอต้องกล้าปฏิบัติและกล้าแสดงตนตัวเองว่าเป็นศิษย์ของพระเยซูคริสต์ด้วย ฉะนั้นน่าเสียดายที่เคยเล่าให้ฟังนะน่าเสียดายหลายประการเพราะความไม่รู้ความเขลาในตัวเราเองเราคิดว่าเรารู้หมดทุกเรื่องแต่เราไม่รู้ไง เราก็ยังกล้าปฏิเสธยังกล้าขายพระเยซูไปอีกหลายครั้งในชีวิตเรานะครับโดยเฉพาะในประเทศยุโรปนั้น ยิ่งปัจจุบันนี้น่าเวทนานะ เพราะว่าตามโรงเรียนของเราโรงเรียนคริสต์สถาบันคริสต์วัดคริสต์เราถอดไม้กางเขนทิ้งไปทั้งหมดอันนี้น่าเสียดาย เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะยืนยันเพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเราจึงบอกว่าพระเจ้าไม่อยู่เราตอบคำถามเราตอบโจทย์ให้สังคมไม่ได้ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่บอกน่าเสียดายเราจำเป็นต้องรื้อฟื้นพ่อประทับใจนะครับมีแขกชาวซิกคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางมาที่วาติกันเนี่ยนะเขาต้องพบกริชที่เป็นดาบนั่นแหละเพราะเป็นสัญลักษณ์อันหนึ่งใน5อย่างของเขา แล้ววันหนึ่งฝ่ายความปลอดภัยที่ตรวจเนี่ยเขาบอกต้องถอดออกถอดทิ้งเพราะว่าอันตรายมาก ทีนี้เขาบอกว่า ถ้ามาถอดกริชของเราเนี่ยนะเท่ากับคุณมากระชากไม้กางเขนออกจากสร้อยคอของเราหรือกระชากไม้กางเขนทิ้งไปคุณยอมไหมแต่ชาวคริสต์กลับบอกฉันไม่แคร์เอากลายเป็นอย่างนั้นไป เราอายเขานะครับน่าเสียดาย ที่เรามีไม้กางเขนเราเป็นเงื่อนไขอันหนึ่งที่ก่อนจะกลับคืนชีพนั้นจะต้องผ่านวิกฤตผ่านไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ และพอหลังกางเขนนั้นมีการกลับคืนชีพพระเยซูคริสต์ประทับอยู่ในวันนี้จึงเป็นพลังสำหรับพวกเราเป็นกำลังใจสำหรับพวกเราพ่อจึงภาวนาในวันนี้ขอให้เราแม้อยู่ในห้องที่ปิดเราก็เชื่อว่าพระเยซูอยู่ประทับอยู่ท่ามกลางเราเป็นกำลังให้กับเราเป็นแสงสว่างให้เรากล้าหาญที่จะพูดเราไม่ตำหนิใครแบบปีเตอร์หรือเปโตรเราไม่กล่าวหาผู้ใดแต่เราอยากจะบอกเพราะความเขลาในตัวเราเองที่เราไม่รู้ วันนี้ขอพระเจ้าได้ประทานพระพรตามที่พี่น้องมีเจตนารมณ์ที่ภาวนาร่วมในบูชาบนพระแท่นกับพ่อในวันนี้ขอให้ทุกคนมีพลังนะครับในการที่จะ ยอมรับตัวเราเองว่าเรานั้นต้องการกำลังจากเบื้องบนใครที่กำลังท้อถอยในชีวิตขอให้มีกำลังมากขึ้นใครที่รู้สึกกำลังอ่อนเพลียตามืดมัวขอให้ตาสว่างไสวยิ่งขึ้นนะครับเห็นพระพรพระเจ้า ใครที่กำลังเจ็บป่วยพ่อภาวนาให้เขาสุขภาพแข็งแรงหายดี และผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้วันที่18เมษายนนะครับและในเดือนนี้ขอพระเจ้าประทานพระพรกับทุกคนและโดยเฉพาะผู้ที่ พ่อรับปากจะภาวนาให้ขอให้ทุกคนได้รับพระเมตตากับพระเจ้าทั่วหน้ากันและทุกเจตนารมณ์ที่พี่น้องต้องการในวันนี้ขอพระเจ้าประทับอยู่นะครับ อาเมน